รัฐบาลช่วยอะไรได้บ้างนอกจากขับรถผ่านไปแล้วบอกว่า สู้ๆนะ อยู่ให้ได้นะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไป บอกมาเลยสู้ๆนะคุณจะสู้อะไรไปกับเรา คุณจะให้อะไรเราบ้างคุณจะแก้ไขยังไงแล้วอนาคตลูกหลานเราจะเจอแบบนี้ไหมซ้ำๆหลังจากน้ำลดแล้วอ่ะรัฐบาลช่วยเหลืออะไรเขา ฝากอีกอย่างหนึ่งค่ะนอกจากเรื่องน้ำท่วมอะไรต่างๆแล้วเวลาน้ำแล้งเนี่ย อำเภอวารินเสียชื่อนะคะคำว่าวารินเนี่ยแปลว่าน้ำ น้ำเยอะ แต่พอแล้งปุ๊บ น้ำแห้งอ่ะ ประชาชนขาดแม้แต่น้ำกินน้ำใช้ไม่ต้องไปพูดถึงเลยน้ำทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์ นี่คือสิ่งที่ไม่ยุติธรรม กฎหนึ่งร้อยแปดสิบวันมีผลกับเรามาก เพราะฉะนั้น ฝากด้วยสนชที่ออกกฎนี้นะคะท่านกกตที่รักษากฎนี้แล้วคอยดูแลถ้ายืดหยุ่นได้นะคะ ช่วยพี่น้องประชาชนค่ะไม่ได้เป็นการช่วยสสหรือผู้สมัครเลยแม้แต่น้อย สุดท้ายฝากเอาไว้ว่า จังหวัดอุบลราชธานี และอีสานทั้งหมดเรามีความต้องการน้ำแต่เวลาที่น้ำมามาก หาทางบริหารจัดการให้เราได้ มีน้ำใช้ในหน้าแล้งและ บรรเทาให้น้ำที่มาจำนวนมากเนี่ย ระบายไปได้อย่างรวดเร็วเราขอแค่นี้ค่ะประชาชนต้องการอยู่ดีกินดีมีน้ำกินน้ำใช้ค่ะ